วันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แขวงทางหลวงชนบทยโสธร ร่วมพิธีลงนามถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ แขวงทางหลวงชนบทยโสธร และเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ได้ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม ในภูมิภาคจังหวัดยโสธร
แสงทองร่ำไรในยามอุตสา
ในนามของกระทรวงคมนาคม เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ยังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่ง
พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณวัดศรีธรร้มารามพระอารามหลวง
นำพระทัยฉโลมใจ
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
คน
โดยมีนายศักดิพงษ์ธีระเนตรรองผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่
ทั่วพื้นแผ่นดินยัง
แปด มหาสารคาม รักษาราชการแทนผู้อำนวยการแขวงทางหลวงยโสธร
รอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแส
เป็นประธานฝ่ายฆราวาส
ง
และพระครูประสิทธิ์ศีลคุณ เจ้าคณะจังหวัดยโสธรธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดศรีธรรมาราม พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์